สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรหลังจากที่วังหันโอ้ยไป อยู่กรุงเทพอยู่รังสิตพุ่นแล้วเนาะครับบัดนี้กลับมาแล้วกลับมาขอนแก่นขอนแก่น เช้านี้ก็เลยสิมาอัปเดตให้พี่น้องแฟนคลับน้องพลอยน้องเพชรได้เบิ่งได้ชมสำหรับเช้านี้อยู่บ้านอยู่ขอนแก่น อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ นะครับคุณยายแตนฝึกให้น้องพลอยน้องเพชรนี่ดูดนมจากกล่องเพราะว่าได้การแนะนำจากคุณหมอนะครับในช่วงอายุของน้องนี่ควรที่สิหยุดดูดนมขวดได้แล้วดังนั้นหันมาดูดนมกล่องไปเบิ่งนะครับว่าการดูดนมกล่องครั้งแรกของน้องพลอยน้องเพชรสิเป็นแบบใด
เอาแป๊บแป๊บแป๊บเขาบอกว่าแป๊บหนึ่ง เอาชนหน่อย เอาชนชนชนน้องหน่อย เอาชนหน่อยลูกเอาชนชนเอากินนมชนหน่อยอ่ะดูดนมโชว์หน่อยเอาดูดนมโชว์หน่อยค่ะ
ไม่
อ่ะกิน อ่ะ เดี๋ยว no อ่ะชนค่ะอ่ะชนชนชนแล้วก็ดูดค่ะ ดูดอย่างเงี้ยอ่ะเฮ้ยน้องเพชรดูดอ่ะพี่พลอยชนจุ๊บอ่ะพี่พลอยดูดหน่อยพี่พลอยดูดนมหน่อย อ่ะ ดูดนมหน่อย หนูดูดนมนะ อ๋อเปื้อนเลยเหรอคะ อะไร เก่งเก่งเก่ง
เปื้อน
อันไหนไหนเปื้อนไหนลูกอ๋อเปื้อน เช็ดออกละ อ่ะดูดนมโชว์หน่อยดูดนมโชว์หน่อย ไม่ อ่ะพี่พลอยเอาพี่พลอยเอาหลอดใส่สิลูก เอาหลอดใส่เอาไหนพี่พลอยโชว์หน่อย อ๋ออันนี้ก็เอาหลอดออกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาหลอดใส่ลูกเอาหลอดใส่หลอดใส่ โอเค เอาหลอดใส่นะคะ คุณหมอบอกว่าให้หนูดูดหลอดได้แล้วดูดกล่องได้แล้วให้หนู น่ะฟันจะได้สวยๆไหนยิ้มสิไหนฟันสวยไหมยิ้มสิคะ
เปลี่ยน
อ๋อแม็กกี้เมาส์เปลี่ยนแล้ว แม็กกี้เมาส์ no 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 แม็กกี้เมาส์เปื้อนแล้วไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะคะ โอ้เห็นไหมว้ายโดนยายแล้ว ว้ายเปื้อนเลย นั่นเห็นไหมเราเสื้อเช็ด เอาทิชชู่สิลูก อ่ะ ดูดค่ะ เอาชนค่ะ ชนกันค่ะ อ่ะ ชนหน่อย ชนหน่อย ชน ชนนม เอานน เอา ไม่ ไม่ น้องเพชร เอาชนหน่อย ชนแก้วหน่อย นั่นไงที่ มือ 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 ชนแก้ว ชนแก้ว ชนแก้วกับชนนมนะ ชนนมนะ เอาชน ชน อ่ะ ชนอีกครั้งหนึ่ง เอาชนอีกครั้งหนึ่ง ชนแก้ว <laughs> ไหน อ๋อ ได้ครึ่งเอง ดู ดู พี่พลอยดูดใหญ่เลย ไหนน้องเพชรดูดสิ โอเค ไหน ไหน ไหนนะพี่ โอ้ หล่นแล้วลูก หล่นแล้ว นี่ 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 โอ้ นี่ นี่ ไม่ทำหกสิลูก โอ้ ต้องกินให้ดีๆ กินเยอะๆ หน่อย กินเยอะๆ กินเยอะๆ หน่อยลูก กินเยอะๆ อ่ะ กำลังรอกินนมเลยพี่น้อง กินขวด เห็นไหม ยายจะวางไว้ตรงนี้นะ ถ้าใครหิวมากินนะ จะให้เริ่มออกขวดแล้ว จะเป๋าอยู่ไหน จะเป๋า ตั้งไว้ให้หลานตรงนี้
เป็นไงพี่น้อง น่ารักบ่ โอ้ ดูดนมครั้งแรก คุณยายแตนก็ให้ชนแก้วชนกล่องนมกันฝึกนะครับ เป็นจิตวิทยาที่ให้เด็กๆ เนี่ยมีความสนุก เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง เขาเคยดูดนมขวด สิให้เฮ็ดแบบใด จั่งใด เขาจั่งสิกล้าดูด เขาจั่งสิดูดเป็น <laughs> ก็นี่แหละคือการเลี้ยงดูของคุณยายแตน บอกเลยว่าสุดยอด สุดยอดนะครับ และนี่คือมาอัปเดตให้แฟนคลับน้องพลอยน้องเพชรได้เบิ่งได้ชมกันสำหรับเช้านี้อยู่ขอนแก่นนะครับ